สวัสดีครับรับช่วงต่อจากพี่บ่าวน้องไม้ในโมข้าวเช่าเทือนนี่ช่วงที่สองนี้ครับช่วงของระเบียงใต้กับช่อง 11 ภาคใต้นะครับเปิดทีวีดิจิทัลนะครับหรือว่าดิจิตอลนะครับกดหมายเลข 11 แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับและคนแรกเราอยู่ทางโซเชียลมีเดียนะครับไปที่ NBT South กดไลค์กดแชร์แล้วก็แล่ย้อนหลังได้รวมถึง NBT NAKHON SI THAMMARAT นะครับรายการสดอยู่ที่นครศรีธรรมราชที่ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชวันนี้ 18 มีนาคม 2563 นะครับยังคงเกาะติดสถานการณ์นะครับหลายคนนั้นบอกว่าปั่นป่วนกับข้อมูลแต่ละวันมามากมายนะฮะแต่อย่าเพิ่ง นะครับอย่าเพิ่งไปบอกว่าไม่รู้ไม่อยากเห็นแล้วไม่ได้นะครับเพราะเป็นสถานการณ์ที่มันเป็นกันทั่วโลกนะครับเรื่องของไวรัสโควิด -19 วันนี้เช่นเดียวกันนะครับอบจ.นครศรีธรรมราชนะครับท่านมนูญศิริธรรมท่านปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.นครศรีธรรมราชก็มีความมุ่งมั่นนะครับไล่วันที่ผ่านมาพยายามย่างยิงอยู่วัดโดยเฉพาะการ ฝึกซ้อในท้องถิ่นถั่วจังหวัดนครได้ทำหน้ากากอนามัยนะครับได้ทำหน้ากากที่จะปิดสั้นขัดลั่งต่างๆนะครับสั้นขัดลั่งคือพวกนำมกนำที่ออกจากนำละอองในการพูดคุยเนี่ย ข้าวในปากเนี่ยข้าวในตาข้าวในมูกนี่มันเป็นตัวแผลเชื้อได้นะครับทางอบจ.ก็ส่งเสริมต่อเนื่องแต่ก็ไล่ของที่นี่กลับไปทำแล้วนะครับ มาวันนั้นนะครับเดี๋ยวจะให้ปิตูนะครับในนามโฆษกอบจ.นครศรีธรรมราชเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไรมั่งในนามของอบจ.นครศรีธรรมราชปิตูครับคุณจตุรงค์ กุลพร้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จีนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทางภาคใต้ขณะนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับวิธีการเราป้องกันตัวนะครับและก็ที่สำคัญคือรับผิดชอบต่อบุคคลใกล้ชิดของเราผมนั่งแค่พี่จีนผมรับผิดชอบต่อพี่จีนนะครับไม่ให้เราก็ไม่ใช่รู้ว่าในเชื้อในตัวเรา
ครับ
ว่ามีภูมิต้านทานขนาดไหนนะครับแต่ว่าต้องป้องกันตัวไว้ตลอดเวลานะครับนี่
ครับ รายการโทรทัศน์ในส่วนกลางบางช่องเนี่ยเขาปฏิเสธการเชิญผู้ร่วมรายการเลยผมรู้ช่องอมรินทร์นี้เอ่ยชื่อช่องได้
ครับ โอ้ อ๋อครับครับครับ
รายการของคุณพุทธอภิวรรณช่วงเย็นถึงค่ำเนี่ยรายการ
อืม
เขานำละคร
ครับ
มาใช้มาเผยแพร่
อืม
เพราะว่ารายการนั้นเป็นรายการสนทนาแบบเราเนี่ยแต่ต้องเชิญคนมามันมีความเสี่ยง
ครับอืม ครับ
นี่คือเป็นไล่ๆมาตรการที่เกิดขึ้น
ครับครับ
อย่างที่นครศรีธรรมราชมายับแก่ตัวมาว่า
อืม
ข้าวอื่น
ครับ
นี่ประกาศล่าสุดแต่ว่านี้
ครับกา
นี่รายที่สอง
ครับในที่ในเขตของตำบลโพธิ์เสด็จนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราประกาศเป็น
ครับ
ทางการนะครับจากศูนย์สื่อสารความเสี่ยงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ตื่นตระหนกนะครับไม่ตื่นตระหนก ไม่ต้องตกใจแต่ก็ให้อยู่ในความประมาท
อืม
นะครับเพราะว่า ทางนครศรีธรรมราชนะครับและก็ทางประเทศนะครับผู้ที่ติดเชื้อ ไม่ใช่เป็นเชื้อที่กำเนิดในประเทศเราหรือว่ากำเนิดในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชแต่เป็น
อืม ครับ
ก็คือผู้ที่นำมาจาก ต่างประเทศนะครับแล้วก็ที่นครศรีธรรมราชก็เหมือน
อืม
ในรายแรกที่ทาซาลาก็มาติด นำติดมาจากประเทศอิหร่าน
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าคาดการณ์ถ้าเป็นตามข้าวของโพเสด็จ ก็ มาจากสนามมวยลุมพินีนะครับนี่คือ
อืม
ให้ทุกท่านได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเมื่อที่พี่จินบอกแล้วว่าการเผยแพร่แชร์ข่าวสารต่างๆให้พึงระมัดระวังและก็อยู่ในความเป็นจริง
ครับ ครับ
นะครับ
จริงๆแล้วเรื่องของการประกาศจากทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆเองนึงอาจจะไม่ได้ครอบหมดแต่ว่าโดยความเป็นบุคคล
ครับ
ปกติของเราเนี่ยเราจะ
ครับ
สังเกตได้ว่าอะไรควรจะไปตรงไหนควรไม่ควรไป
ครับ ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้ครอบคลุมว่าห้ามจัดตรงนู้นห้ามปิดตรงนี้แต่พี่น้อง
อืม
คิดเองได้
ครับ
ว่าเหมาะไหมที่จะไปในระยะวิกฤตพันนี้
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าบอกแม่ไปเลยคงไม่ใช่วิถีชีวิตมันยังเดินต่อไปนะครับในระหว่างโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยแต่ท่านคงระมัดระวังให้มากนะครับอยังมั่นปิตูทำงี้ถูกต้องแล้ว
ครับ ครับ อืม
พอปิตู เป็นคนที่ต้องเคลื่อนย้ายตัวเองไปแต่ละพื้นที่นั้นมา
<laughs> ก็เหมือนพี่จีนนะครับก็เหมือนพี่บ่าวน้องไม่นะครับก็วันแต่ละวันก็ต้องไป
อืม อืม
พบในบุคคลสาธารณะต่างๆนะครับด้วยหน้าที่การงานและก็ด้วยความรับผิดชอบแค่เราเป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐในด้านการสื่อสารมวลชน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ส่วนหนึ่งเราก็ต้องพึงระมัดระวังป้องกันตัวเอง
ครับนอกจากหน้ากากอนามัยแล้วนะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนี่ก็สำคัญ
ครับ นั่นแหละพี่จีนลองสาธิตการเช็ด
เหมือนว่าสำคัญว่าด้วยซ้ำ
จากมือ
จริงๆแล้วคุณหมอแนะนำผม7ขั้นตอนเมื่อวันที่ผมเชิญคุณหมอจากโรงพยาบาลมหาราชมาแนะนำให้ฟังแต่ผมก็จำได้ไม่หมดแต่ว่าให้รู้ว่าไม่ใช่แค่ล้างเทใส่ผ้ามือแล้ว
ครับ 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 อ้อเทศบาลมือวิธีการ
ไม่ใช่แค่ล้างอย่างนี้อย่างเดียวนะมันไม่หมดพี่โตครับ
ครับ พี่บ้ามือชาวลังยังครับ แล้วนะครับ
มันไม่หมดนะครับอันนี้
<laughs> ครับ
มันต้องฝ่ามือบน
ทางฝ่ามือบนนะครับ
พวกเนี้ย ต่ำศอก
อ๋อฝ่ามือบน
ต่ำศอกต่างๆ
ครับครับ
ให้หมด
เลยมาถึงตอนแค่สักนิด
แล้วก็
นะครับ
นิ้วกัน
อ๋อ
พอเราล้างมานี่ไปตัวเห็นไหม
งามนิ้ว
งามนิ้วแต่ว่าปลายนิ้วยังไม่โดนยังไม่ล้างนะ
นะครับ อ๋อ
ปลายนิ้วทำบือรู้ไหม
ครับ
ทำนี้ แบบนี้
ยิบยิบยิบ
ทำมือแบบนี้
ครับครับถึงมันจะไปสัมผัส
ทำได้ไหมแบบนี้ครับ
ทำได้ครับ <laughs> ผมยังสมบูรณ์
แบมืออีกครั้งนึงครับแบมือที่มันมีแอลกอฮอล์แล้วก็
แต่มือข้าง ครับ
มาทูบแบบนี้
อ๋อถึงมาทุกปนี
เห็นไหม แต่ต้องมีแอลกอฮอล์นะ
แต่ตอนถือคือเราละเลงแอลกอฮอล์ไว้เต็มแล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็เราจิกมืออีกข้างนึงเพื่อให้ปลายเล็บได้มาทุกนะครับข้างนึง
อันนี้ใช้ได้ทั้งวิธีการล้างด้วยน้ำโดยสบู่หรือว่าน้ำยาก็แล้วแต่ใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าวิธีพวกมันจะจำไม่ครบทั้ง7ขั้นตอนแต่ว่าเอาเป็นว่าฝ่ามือให้หมด
นะครับ ครับ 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 ดูง่ายๆ
ล้างมือให้หมด
นะครับ
สองมือให้หมด
ครับครับ หากว่าบ้านตามครัวเรือนทั่วไปของพี่น้องประชาชนหากว่าเอาละเหี่ยวเอาอาจจะห้าอย่างหรือว่าหมดนะครับสบู่ได้ต่างก็ใช้ไปได้ก่อน
ครับ
นะครับสบู่ผงซักฟอกได้ต่างก็ใช้ไปได้ก่อน
ปราก
นะครับ
ฏการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกมันเป็นการจัดระเบียบโลก คนได้เอื้ออาทรคนได้เมตตาคนได้ก้าวเดินอย่างช้าๆระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ครับ ครับ ได้ และก็ถือว่าเป็นการรวมพลังกันนะครับความสามัคคีเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับในการเพื่อจะเมื่อที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้ ในการประชุมของหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมด 2-3 วันที่ผ่านมานะครับท่านมนูญศรีธรรมก็ได้เข้าไปรวมในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.นครศรีธรรมราชนะครับสร้างแนวทางที่ท่านผู้ว่าศรีพัฒน์ได้ให้ไว้นะครับ
ครับ
ในฐานะ เมื่อผมเมื่อพี่จีนพี่บ่าวพี่น้องไม่ได้ก็ทุกคนคือเจ้าที่ของรัฐนะครับเราต้องสร้างรับผิดชอบกันให้กับโดยเฉพาะในนครศรีธรรมราชนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับสร้าง ความรู้ความเข้าใจ
ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คือสร้างความรับผิดชอบร่วมกัน นะครับที่จะให้ข่าวสารที่ถูกต้องที่จะเข้าไป รับรู้แนวทางที่ถูกต้องเพื่อจะไปเผยแพร่และก็บอกพี่น้องประชาชนนะครับนี่คือสามแนวทางที่ท่านผู้ว่าได้ให้ไว้นะครับ
ครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชหรืออบจ.นครศรีธรรมราชทำไรคืบหน้ามั้งไหมครับหลังจากที่วันก่อนเรามาเจอกันตอนนั้นทำหน้ากากอนามัยแล้ว
ครับ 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 ครับหลังจากที่ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ9ถึง11
ครับ
มีนาคมก็ได้ ฝึกอบรมทักษะให้กับ ตัวแทนจากองค์กรท้องถิ่นทั้งหมดนะครับแล้วก็จิตอาสาต่างๆเครือข่ายต่างๆนะครับจากรพ.สต.โรงพยาบาลอนามัยทุกแห่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชมาเป็นตัวแทนเพื่อจะไปเป็นครูก็ไปเป็นวิทยากรมีความรู้ไปผลิต ในพื้นที่ของตัวเองนะครับเพื่อจะ หลังจากที่รัฐบาลให้งบประมาณ ตรงมาเขตท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะครับเพื่อจะไปผลิตหน้ากากอนามัย ในพื้นที่ที่ขาดแคลนนะครับตอนนี้ก็ ในแต่ละพื้นที่ก็ได้นำไปเริ่มในการผลิตเริ่มในการถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับนี่ในส่วนของท้องถิ่นนะครับแต่ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ทำลักษณะเช่นนี้นะครับเช่นว่าคณะกรรมการพัฒนาสตรีของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนี่ก็ทำแต่ละคนกันเมื่อที่พิจิตรหวานี่เป็นมิติทำให้ทุก
ครับ
องค์กรมารวมใจร่วมมือกันนะครับทำในการป้องกันและก็เอาชนะโควิด -19 ในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชแล้วก็ทางประเทศนะครับแต่และตอนนี้นะครับอบจ.
เริ่มต้นในการทำความสะอาด เริ่มต้นจากบ้านตัวเองก่อน
ครับ
นะครับในบริเวณสำนักงานอบจ.นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ในพื้นที่สำคัญที่จะมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการอย่างมากมายตลอดเวลาที่ผ่านมาก่อนจะมีโควิด -19 แล้วนะครับและก็ในช่วงของโควิด -19 ตอนนี้ก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าตอนนี้อบจ.ก็เริ่มจะ งดใช้นะครับอย่างเช่นที่โรงละครอบจ.นครศรีธรรมราชนะครับอันนั้นเป็นพื้นที่สาธารณะที่ผ่านมามีผู้คนหลากหลายทางจังหวัดมารวมกันใน
อืม มาใช้พื้นที่
ที่ ต่างๆนะครับวันนี้ก็ได้มีการฉีดผลยาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะเห็นในภาพคลิปนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานได้ทำการฉีดผล เป็นสารฆ่าเชื้อไวรัสนะครับฆ่าเชื้อโควิดและก็คือฆ่าเชื้อโรคทั่วไปด้วย
ครับ
นะครับบริเวณทั่วทางสำนักงานอบจ.นครศรีธรรมราชนะครับทุกชั้น5ชั้นทางอาคารทุกอาคารของการศึกษาด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพื้นที่ของโรงละครทั้งหมดตอนนี้ขณะนี้
ครับ
นะครับกำลังทำความ สะอาดและฆ่าเชื้อนะครับโดยการพ่นนะครับโดยการพ่นยาซึ่งตอนแรกผมเข้าไปดูกันในการพ่นตอนแรกผมนึกว่าเมื่อครับ ผมนึกว่าเมื่อก็จะเป็นควันพ่นควันยุงจะนึกคิดว่าจะมีควันเยอะจริงๆครับจริงๆก็ไม่ถ้าดูสายตาจะเมื่อกับลมออกมานะครับแต่ว่าจะมีซ่านที่จะ
อ๋อ ฟุ้งหรือว่ากระจายอยู่นะ อ๋อ
ไป ผลให้ครับในนี่นะครับนี่พื้นที่โรงละครเมื่อเช้านี้เองครับ
สร้างตัวนี้ได้มาจากไหนครับ
ครับ ก็เป็นสารฆ่าเชื้อไวรัสนะครับที่อบจ.จะมีฝ่ายการสาธารณสุขอยู่นะครับเมื่อวานพอผมลงใน
อ๋อครับครับ
Facebook ของอบจ.ก็มีคอมเมนต์ถามมาเลยนะครับว่าหลายๆพื้นที่ก็ต้องการนะครับเดี๋ยว
อืม
จะลองประสานนะครับกับฝ่ายการสาธารณสุขอบจ.นครศรีธรรมราชนะครับและจะติดตามใน Facebook ของอบจ.นะครับว่า สารวิธีการในการห้าสารนี้เพื่อจะ บางทีในองค์กรต่างๆอาจจะต้องการนำไป ทำการฆ่าเชื้อในองค์กรของตัวเองและก็หน่วยงานเอกชนต่างๆนะครับ
ครับผมตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้มีข้าวของจิตอาสาที่กรุงเทพอยู่คนนึงนะฮะผมไม่เอ่ยชื่อแต่ว่าไปผ่อนหน้าศูนย์การค้าเรื่องทางการแพทย์เขาบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ได้รับเป็นมาตรฐานไม่ได้สามารถฆ่าเชื้ออย่างเพียงพอเพราะฉะนั้นสารแต่ละอย่างพี่น้องต้องดูให้ดีนะครับว่าไปเอามาผ่อนตัวผ่อนได้เนี่ยมันฆ่าได้จริงไหม
ครับ อ๋อ อืม อืมครับครับ ครับ อ่า ครับครับ
อาจจะบรรเทาจิตใจว่า
อาจจะบรรเทาจิตใจ
มาผ่อนแล้วแต่ว่า
นะครับ
ในทางการแพทย์
เออ
มัน
ครับ
กำจัดได้จริงไหมโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีคนปลุกปลั่น
ครับ ใช่ครับ
เมื่อแต่ว่าผมทำหัวหน้าสั้นชัยรักษาการหัวหน้าปลัดเทศบาลนะบอกไปผ่อนที่บขสนั้นถูกต้องเลย
ของเทศบาลนครครับ นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อรู้ใครต่อใครมาบขส
ครับครับ ครับ ครับเหมือนของเทศบาลนครเขาจะมีที่สาธารณะต่างๆอย่างเช่นว่าเหมือนบขสนั้นถูกต้องแล้วนะครับที่ ทุ่งทลาดส่วนทางทุ่งทลาดนะครับเมื่อของบจก็ที่สำคัญที่มีคนไปใช้มากมายก็โรงละครอบจนครศรีธรรมราชสนามกีฬากลางนะครับส่วนธนาโรเก้าเดี๋ยวจะเข้าไปทำการแต่ว่าไอ้เรื่องเป็นพื้นที่โล่งก็ไม่ค่อยนั่นแต่ไรแต่ว่าก็ต้องเข้าไป
ครับ โอ้ ความเสี่ยงหน่อยนะ
ในจุดซ้ำในจุดที่เป็นมุมอัพเช่นว่าในห้องน้ำห้องสุขาหรือว่าสำนักงานหรือว่าในที่นั่งพักของพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับนั่นที่สำคัญ
ท่าน ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนครท่านมนุษย์ที่ทำกำชับไว้เป็นพิเศษกับพนักงานไหมครับมีการประชุม
ครับ
เรื่องนี้โดยเฉพาะไหมครับเพราะว่า
ครับก็
มันมีข่าวที่อบจที่เนี่ยฉะเชิงเทรา
ครับครับก็เป็นข่าวแล้วนะครับที่ฉะเชิงเทราก็เหมือนตามข้อเท็จจริงนะครับว่าท่านนายกฉะเชิงเทราก็ติด
ใช่ไหมปีตุลาเรื่องนี้ฟังดีครับ
มาจากสนามลุมพินี
อ่า
นะครับนั่นไม่ได้ว่ามีเชื้อเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทรานะครับก็แต่ว่าหลังจากติดแล้วก็ต้องไป
ครับ
อยู่ในมาตรการของการกักตัวตามระบบของสาธารณสุขแล้วนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับที่อบจนครศรีธรรมราชท่านปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนครศรีธรรมราชท่านมนต์ศรีธรรมก็ได้ให้ กำชับเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยครับ กำชับและการเน้นย้ำกับทุกคนว่าให้ใช้แนวทางสามสร้างนะครับในการสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นสร้างความรู้นะครับและก็รับผิดชอบร่วมกัน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะนอกจากการป้องกันตนเองแล้วเมื่อพวกมันนี้ป้องกันตนเองแล้ว ออกไปไหนก็ต้องในฐานะเราเป็นเจ้าหน้าที่ของบจเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้อง นำข่าวสารที่ถูกต้องนะครับไปเผยแพร่กับพี่น้องประชาชน
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานอบจนครเนี่ยเอาเป็นว่าตึกสำนักงานใหญ่ที่นนทบุรีนี่ประมาณกี่คนนะครับ
นะครับ ครับ ครับ ประมาณตรงนั้นประมาณ400กว่าคน
นี่ยังมีหลายจุดนะ
400 กว่ายังมีหลายจุดนะครับ
แต่ว่า เราเจอกันช่วงเช้าเอาเวลาไปครึ่งถึงสี่ครึ่งหรือว่า5 โมงแล้วแต่หลังจากนั้นนะแต่ละคนไปใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมาก
นั่นแหละพอกลับไปถึง 400พอกลับไปถึงไปคูณ5ในครอบครัวก็ไปกลายเป็น 2,000 แล้วซึ่งในยังในชาวบ้านเรา
ไปเที่ยวไปทูราที่ไหนมั่ง
ครับครับก็เมื่อวานที่ผมพอเผยแพร่ว่าที่อบจหรือในการชำระล้าง ผลฉีดยานะครับบางคอมเมนต์ทุกคนส่วนมากก็เข้าใจชื่นชมแต่บางคอมเมนต์ก็ว่าเอ้าทำไมทำอบจทำว่าไอ้อบจมีคนอยู่เท่าไรกันทำไมคือแต่ก็ไม่ปลื้มนั่นเป็นความเข้าใจแต่ว่าก็ต้องทำ
บางทีเขาไม่เคยเห็นว่ามีพนักงานเยอะนี่เยอะที่นั่นทำงานอยู่ไร่ชัน
นะครับ <laughs> ครับครับครับ ครับครับ
นะครับอาจจะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับประชาชนแต่ว่าเขาต้องมาทำงาน
และ ครับ ครับและการเริ่มต้นเมื่อว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับทีนี้ก็จะขยายมาสู่ที่สาธารณะต่างๆของมจนะครับที่วันนี้ก็ที่โรงละครสลาบจากกรมโรงละครอบจนครศรีธรรมราชนะครับแล้ว
ต้อง ย้ายถึงขั้นต้องเช็คชื่อตุกเช้านี่ว่าสำนักแต่ละสำนักกองแต่ละกองเช็คสุขภาพกันเอาถ้าถึงวิกฤตมันก็ต้องทำผมว่านะ
ครับ ครับ
เมื่อกับกลางมาเลยว่า
ก็ต้องทำทุกแห่งนะครับ
เช็คชื่อแบบนักเรียนนะสุขภาพดีไหมแต่ละสำนักแต่ละกอง
ครับครับ
ถึงเวลานั้นถ้าจะต้องทำก็ต้องทำพี่น้องบอกว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าเมื่อกับประเทศจีนเราต้องอ้างอิงเรื่องอู่อันนะเพราะว่าเขาปิดประเทศเพราะว่าเขาต้องการให้คนอยู่กับที่ให้มากที่สุด
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไปยิบคนที่ป่วยมายิบมายิบมายิบมาจัดการ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้รักษาเสร็จปั๊บที่เลือกคนปลอดภัย
อืม
นี่เรายังไม่ถึงจุดนั้นดีว่าต้องมองเห็นทางหมดแต่ว่า
ครับ
เพื่อว่าถ้ามี
เราก็ต้องคือเป็นการป้องกันและไม่ประมาทนะครับเหมือนเจ้าที่อบจ.
อืม อืม
ลายฝ้ายหลังส่วนลายฝ้ายลายส่วนเช่นว่าฝ่ายช่างพอออกไปพื้นที่ปฏิบัติงานก็ต้องไปพบกับ
ครับ อืม
ชาวบ้านที่อยู่ข้างถนน
อืม
ที่มีบ้านเรือนอยู่ริมถนนแค่ไปปรับปรุงก่อสร้างถ้าว่าเราตัวเองไม่ปลอดภัยแล้วมันจะกลายเป็นว่าไปแพร่เชื้อเจ้าหน้าที่ของกองคลัง
ครับ อืม
ไปเก็บภาษีที่โรงแรมพอเข้าไปโรงแรมในพื้นที่เช่นไปที่ขนอมไม่เฉพาะแต่หน้าเคาน์เตอร์ที่ไปเจอกันบางทีก็ไปเจอแขกที่พักแถวเขาอยู่รวมๆกัน
อ่า
นะครับทีนี้กลายเป็นว่าหากว่ามีการเริ่มต้นเผยแพร่จากอบจ.ก็แสดงว่าเราไม่ป้องกันตัวเองเลย
อืม
นะครับนี่คือมาตรการที่ท่านมนุษย์ทำได้กำชับให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ครับแล้วก็ไม่ใช่ทำเฉพาะอบจ.นะครับหน่วยงานไหนก็รอแบบนี้ได้
ทุกแห่งครับ ครับ
ทำตามได้ทำให้เหมือนได้ถ้าทุกคนใช้เหมือนกันหมดมาตรการเดียวหมดมันจะได้ปลอดภัย
ครับนี่ของ ครับ ครับนี่ของช่อง11ก็ทุกคนในแต่ละวันก็ต้องออกไปในพื้นที่ทุกคน
ครับพ่อทัศนีสั่งเลยว่าช่วงนี้เก็บเนี่ยเก็บตัวนะ
นะครับ <laughs> อ๋อครับ
อย่าไป เที่ยวมากนัก
ครับเมืองของ
<laughs> คือไปได้แต่ต้อง save ตัวเอง
NBT ก็คุณเกษียณที่สุดคือพี่บ่าวจิรวัฒน์วงศ์นะครับรองมากับพี่จีนนี่ก็ไปกันทั่วทุกพื้นที่
ปีสมัครเอาไม่ใช่ปีผมมันจะไปในนาก็อากาศปลอดโปร่งไม่ผืออยู่ในนาปลอดภัยอยู่ในป่าจากไม่ผือนี่ครับมีอย่างอื่นไหมครับอบจทำอยู่
<laughs> ครับ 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 ครับและก็ที่สำคัญนะครับขณะนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม
นะครับอบจ.นครศรีธรรมราชสถานที่สาธารณะทุกแห่งปิดนะครับปิดเพื่อจะป้องกันไม่ให้เป็นที่รวมของพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
นะครับสนามกีฬาทุกแห่งนะครับจะปิดแล้วนะครับสนามกีฬากลางจริงๆแล้ว
อืม
ได้เริ่มปิดมาแล้วนะครับในการปรับปรุงซ่อมแซมสนามกีฬา
ครับ
แต่ขณะนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปก็จะปิดบริบูรณ์ทุกแห่งนะครับในสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับฟิตเนสนะครับสระว่ายน้ำสนามเทน้นิสที่อยู่ข้างในนั้นหมดจะปิดหมดนะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้เป็น
โอ อืม อืม
ไม่ให้เกิดขึ้นมานะครับ
นั่นแหละที่มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะไปตรงนั้นมันแพร่เชื้อได้ไหมไปตรงนี้มันแพร่เชื้อได้ไหม
<laughs> ครับครับครับ ครับ
เอาง่ายๆคิดง่ายๆถ้าไปที่คนมากว่า
อืม
สัก3-4-5 คนนะมากๆเนี่ยมีโอกาส
ครับครับครับ มีโอกาส
ไม่ใช่เล่นไงนะกลัวแต่ว่าเราไม่รู้
<laughs> เราไม่ตื่นตระหนกนะครับ
ไม่มีใครไปตรวจว่ามันมีเชื้อไม่มีเชื้อ
ครับแต่ที่ท่ากุลา แม้ว่าจะปิดฟิตเนสแม้ว่าจะปิดสระว่ายน้ำสนามเทนนิสทุกแห่งนะครับแต่ว่า บริเวณถนนในรอบน้ำลานะครับขณะนี้ การวิ่งออกกำลังกายการเดินวิ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถยังไปวิ่งได้นะครับแต่ค่อยพึงระมัดระวังนะครับอย่าไปเข้าใกล้กันมากนักหรือว่าระมัดระวังในเรื่องธรรมชาติของถ้าไปจีนวิ่งธรรมชาติบางทีพอเหนื่อยถึงก็ สร้างกำลัง
อ๋อ
ทุ่มน้ำลายบางทีเหนื่อยเราก็พ่นน้ำลายออกมานะครับให้
อ๋อ หายใจนักกีฬาต้องหายใจแรง
พึงระมัดระวังในส่วนนี้
ครับ
นะครับรวมทั้งที่ส่วนสาธารณะเราก้าวด้วยนะครับแล้วก็เอาละบอกไปถึงเทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับพี่น้องประชาชนที่ออกกำลังกายนะครับทางสนามหน้าเมืองทางทุ่งตลาดนะครับก็พยายามระมัดระวังนะครับ
ครับโควิดหมดยังผมจะถามเรื่องอื่นไผ่แรงมั่งได้มั้งเพราะว่า
ครับ อ๋อครับครับ
อย่าไป
อย่าไป
วังในเรื่องโควิด -19 จะน้ำเปิดน้ำเอาน้ำมันไล่แล้วลำปือ
ครับครับครับ ไม่ประมาทแต่ก็อย่าไปมกมุ่นนะครับ
มีเดี๋ยวมีฝากเดี๋ยวจะลืมนึกได้ก็เลยผู้สื่อกรทางเกษตรจังหวัดนครฝากเข้ามานี่อาจจะไม่ตรงกับบจนักเลยว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมา
ครับครับ ครับ ครับทันนิพนธ์ ครับ ครับ
รบกวนอบจแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดไฟไหม้ยาไหม้ป่า
<laughs> อ๋อครับครับ
เพราะว่าทางเกษตรจังหวัดท่านวนานิพนธ์แล้วก็พี่จุเนี่ยฝากเข้ามาเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยพูดที่ว่า
ครับ
อย่าเผา พวกยาพวก ฟางข้าว
ในช่วงนี้
ในช่วงนี้
ครับ
นะครับเราเห็นข้าวจากผักเนื้อเป็นตัวอย่างเลยไม่ต้องรอเกิดขึ้นกับบ้านเรานะครับที่หมอกควันมันมาท่านเห็นอะไรว่าข้างทางที่มันรอกๆอย่าไปโยน
อืม ครับ ครับ
ขี้สูบยา
ครับ
เรียกถุยยาบ้านเรา
ถุยยาบ้านเราถุยยา
<laughs> อย่าไปจุด
ครับ
นะครับแล้วก็คนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยถ้าปรับปรุงดินเขาเด็กไทยกรอบมันเป็นปุ๋ย
อืม ครับ
ปลอดภัยว่าฝากพี่น้องกันเนี่ยอย่าไปเผานะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเรารบกวนทางปอพ่อมั่งทางจังหวัดมั่งทางอบจทั้งอบจมั่งรถน้ำมาแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
เรื่องไฟแรงไปดูครับอบจ
เรื่องภัยแล้งนะครับเอาละครับเดี๋ยวก็โควิดก็พอสมควรแล้วนะครับแต่ก็อยู่ในความไม่ประมาทนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดหนึ่งเรื่อง โควิด -19 สนามกีฬาของอบจทุกแห่งนะครับไม่เฉพาะที่สนามกีฬากลาง
ครับ
นะครับสนามกีฬาที่หัวไซซีชนทุกแห่งนะครับก็จะปิดด้วย ที่สนามศูนย์กลางในร่มนะครับที่ข้างดูละครข้างบนตอนนี้แบดมินตันเล่นอยู่ทุกวันนะครับก็ปิดด้วยปิดตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะนั้นก็คนมากมายนะครับ
อ๋อ ปิด วันวานสนามกีฬาทั้งหมด
ครับ
ปิด 100% ของอบจ
ครับ
ที่ร้อนวิบูลย์นี่ฟุตบอลไม่ได้แข่งกันนะ
ครับ ฟุตบอลก็เลื่อนครับกระทุกอย่างก็เลื่อนไป
อ๋อ ที่หน้าเมืองเนี่ย
ครับ
สนามแบดมินตันข้างบนชั้นบนก็ไม่ปิดวันดี
ก็ เริ่มตั้งแต่วันนี้
ถึงโรงละครอบจถ้าจัดงานในตรงนี้
ก็คงอาจจะ ชะลอในการอนุญาตก่อนนะครับถ้าเป็นงานใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นงานการประชุมเพื่อจะป้องกันภัยโควิดก็
มา
ดำเนินการไปต่อได้นะครับ
ได้ ครับ
ในช่วง แม้ว่าในช่วงนี้เราจะมีเรื่องราวของโควิดมากมายแต่ว่าการทำงานของอบจงานอื่นๆงานนาทีละก็ต้องทำต่อไปก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้มีภาพที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับตัวอย่างการซ่อมแซมปรับปรุงบำรุงถนนที่
ครับ อ๋อ
ตำบลนบที่ นาเรกนพิตำ
ครับ
นะครับระยะทาง3กิโลนะครับ3กิโล300เมตรนะครับ 3.3 กิโลเมตรกว้าง7เมตรนะครับเป็นสายที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างตำบลนาเร่งกับตำบล กระรอที่นพิตำนะครับนี่เป็นเส้นทางที่ นี่เป็นภาพล่าสุดเมื่อวานนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จสิ้นโดยได้
นี่จัดจ้างหรือว่าอบจทำเองครับ
อันนี้ไปทำเองครับนี่ใช้เครื่องจักรกลของพระเจ้าทั้งหมดนะครับเครื่องจักรจ้าสีไปเป็นงานบำรุง ซ่อมแซมเส้นทางนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงการดำเนินงานของอบจขณะนี้ก็ ต่อเนื่องทุกอย่างนะครับ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ กองช่างกันนะครับก็ต้อง
ครับ
save ตัวเองกันท่านบอกว่าทานไปในส่วนไปในหน้าไม่เกี่ยวแต่ว่าเอาละถ้าเกิดไปเจอกับใครที่เราไม่รู้จักมาก่อนบางทีเชื่อมันมาได้
นี่แหละครับที่ผม่ว่าพอ ครับ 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 นั่น ครับนั่นแหละเห็นภาพไหมครับพอไปถึงก็ต้องไปสัมผัสกับชาวบ้านข้างน้นหรือว่ากับในชุมชนนะครับ นี่แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องโควิดแต่ว่าการทำงานของช่างอบจทุกฝ่ายก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องต่อไป
ครับ
นะครับ
ในชื่นชมดีใจกับแทนชาวบ้านในพื้นที่กันใช่เลยครับใช่นนนี้ใช่
<laughs> ครับ นี่สายในบนครับสายในบนเขาเรียกภาษา
อำเภอนบปิตำ
ที่นพิตำครับอำเภอนพิตำเป็นรอยต่อระหว่าง
นบปิตำนะ
เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างตำบลกะรอกับตำบลนาเรก
พี่น้องช่วยกันเป็นหูเป็นตารักษานนของฐานนะครับผมใช้ลักคิดว่าฐานเป็นผู้ลงทุนนะนนนะไม่ใช่นนอบจนนของทุกคนในพื้นที่
ครับ ครับ ครับครับ นุ่นของทุกคนนะครับก็ทุกอย่างก็มาจากภาษีต่างของแต่ละคนทั้งนั้น
ช่วยกันดูแล
นะครับ ครับ
จะใช้กันนานๆ
ครับ
หายใจออกไหมครับนะ
ก็จำเป็นกับจำเป็นเพื่อจะป้องกันทางผมเองทางพี่จีนผมก็ไม่จะยัด
<laughs> แบบนี้ก็มีอายุการจ่ายงานไม่ไปดูเคยซักไหมอันนี้
ครับ มีครับมี ก็ผมมีสเปซอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็เปลี่ยนทุกวัน
<laughs> เพราะว่าแบบนี้มันซักไม่ได้มันจ่ายงานอะไรต้องจริง
ครับครับต้องเปลี่ยนทุกวันแต่ผมบอกว่าสภาไปสากาผมหกแล้ว
เรื่องนี้เลยครับ
เอาละครับปิดท้ายนะครับว่า ขณะนี้ปัญหาของโควิดนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็จะมีคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนั่นเป็น แกนหลักที่เจ้าวันนี้ก็มีการประชุมอยู่ทุกวันแล้วก็วันนี้ได้บ่ายโมงครึ่งท่านผู้ว่าก็เรียกทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมประชุมด้วยรวมทางอบจนครศรีธรรมราชนะครับท่านปฏิบัติหน้าที่นายกอบจท่านมนุษยธรรมก็เข้าไปรวมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับติดตามข่าวโดยตรงนะครับในเรื่องของการรายงาน ไม่ว่าจะเป็นปริมาณ ของคนในนครศรีธรรมราชที่มีความเสี่ยงหรือว่ารับการตรวจหรือว่าผู้ที่ติดเชื้ออะไรต่างๆนะครับก็สามารถรับฟังได้จากศูนย์สื่อสารความเสี่ยงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับดูจาก
ครับ
Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าสายด่วนควบคุมโรค
ครับในพื้นที่นครนะครับให้ดูจากตรงนั้นแต่ว่าน่าจะรอกันแต่ละจังหวัดในภาคใต้หรือว่าทั่วประเทศเหมือนกัน
1422 นะครับ ครับ ครับ ครับ
ถ้าจะดูในภูมิภาคในท้องถิ่นตัวเองก็ดูจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดดูจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแต่ละจังหวัด
ครับ ครับ
มากกว่านั้นถ้าระดับประเทศก็ต้องรอฟังการแถลงข่าวทุกเที่ยงวัน
ครับ
แล้วก็บ่ายๆก็จะมีแถลงให้ชมอีกรอบนึง
ให้ ครับ ให้ฟังข่าวสารที่ถูกต้องและก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับสร้างความเชื่อมั่นสร้างความ รู้นะครับที่ถูกต้องและก็สร้างความรับผิดชอบร่วมกัน ในทุกหน่วยงานนะครับ
นะครับ ก็ให้ปลอดภัยกันเราจะก้าวผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับอาจจะต้องขาดทุนหลายๆอย่างแต่ว่าเพื่อกำไรก็คือเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
ในอนาคตอีกเดือนสองเดือนก็แล้วแต่
ครับ
เมื่อวานก็จะมีมติครม.ออกมาแล้วนะครับหลายๆมาตรการท่านก็เราไม่ดูว่า
ช่วงสงกรานต์
ก็เลื่อนไปก่อน
ครับ ครับ
อะไรที่มันเกี่ยวข้องเราศึกษาสักนิดนะครับรู้แล้วบอกต่อเป็นสื่อบุคคลบอกต่อนี่ยังโชคดีมากมาที่ช่วงของการปิดภาคเรียน
ครับ ครับ
ผมบอกอีอย่าง
นี่ข่าวอยู่ในช่วงของนักเรียนพอดีเราทำไมเราไม่ต้องเสียเวลาว่าต้องประกาศปิดกลางคันหรืออะไรนะครับ
มันดีขนาดไหนเนี่ย ครับนี่คือธรรมะของ โมข้าวเช่าเทือนวันนี้ช่วงข้องระเบียงใต้นะครับคุยกันให้ชัดแล่งกันให้ง่ายแล้วก็พี่น้องไปบอกต่อนะครับถึงการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าอบจ.นครศรีธรรมราชภายใต้การนำของท่านมานุนสิริธรรมท่านปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.นครวันนี้บอกไม่ผิดตู้คุณจตุรงค์ กุลพร้อมหัวหน้าฝ่ายการประชาสัมพันธ์ในนามโฆษกอบจ.นครมาเล่าให้ฟังขอบคุณพี่ตู้มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทีมงานวันนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราช NBT South นะครับเราลาพร้อมกันครับพี่ตู้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โมข้าวเช้าเถือนพี่น้องพ้องเพื่อนคอยเตือนสัญญา หัวเช้า10 ถึงเวลา แม่ปานาอาติดตามกันได้ กฎหมายเลข11พร้อมกันแม็กจำกันไว้ ช่อง NBT ปักตา